Twin Flame จะได้ Union ทุกคู่ไหม วันนี้มาไขคำตอบกันค่ะ หากคุณมาเจอคลิปนี้จงรู้ไว้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ทุกจังหวะบนเส้นทาง Twin Flame คือ Divine Timing จักรวาลจะพาคุณมาที่นี่ เพื่อให้คุณได้รับความจริง และแสงนำทางในช่วงเวลาที่ใช่ หลายคนเมื่อเริ่มเดินบนเส้นทางของ Twin Flame จะมีคำถามเดียวกันค่ะว่า สุดท้ายแล้ว คู่ Twin Flame ทุกคู่จะได้ Union กันไหม นี่เป็นคำถามที่ทั้งสวยงามและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เพราะเบื้องหลังของมันมีทั้งความหวัง ความเศร้า ความเจ็บปวด และการเติบโตซ่อนอยู่ Twin Flame คือภารกิจวิญญาณ ไม่ใช่แค่ความรักโรแมนติก ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า Twin Flame ไม่ใช่ความสัมพันธ์ทั่วไปค่ะ คุณกับเขาไม่ได้มาเจอกันเพื่อแค่รักกันแบบหนุ่มสาว แต่เพื่อตื่นรู้ awakening และปลดพันธกิจระดับจิตวิญญาณของกันและกัน เส้นทางนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเขย่าตัวตนเก่าของคุณให้พังทลาย และเพื่อให้คุณกลายเป็นตัวตนที่แท้จริง และเช่นเดียวกัน เขาเองก็ต้องเดินทางเช่นกัน ดังนั้นการ Union ไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่เป็นผลลัพธ์ของการเติบโตที่แท้จริงของทั้งสองฝ่าย Union เกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายผ่านกระบวนการเติบโตครบ Union ไม่ใช่การที่จักรวาลสุ่มมอบ ให้ใครก็ได้ แต่เป็นจุดที่ทั้ง Divine Feminine และ Divine Masculine ได้เรียนรู้บทเรียนของตัวเอง ได้ปลดปล่อยบาดแผลเก่า และเริ่มกลับมาสะท้อนกันในพลังที่บริสุทธิ์ แทนที่จะเป็นพลังบาดแผลนะคะ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ตื่น หรือยังติดอยู่ในพลังของความกลัว การวิ่งหนี การเกาะยึด หรือพันธะเก่า Union ก็ยังไม่เกิด แม้พลังรักจะเชื่อมโยงกันแน่นแค่ไหนก็ตามค่ะ 3. ไม่ใช่ Twin Flame ทุกคู่จะได้ Union ในชาตินี้ นี่คือความจริงที่ลึกและบางครั้งก็เจ็บปวดมาก คู่ Twin Flame บางคู่มีภารกิจหลักเพื่อปลุกตื่นซึ่งกันและกันเท่านั้น เมื่อบทเรียนจบ พวกเขาอาจเลือกแยกเส้นทาง และทำภารกิจแยกกันไป นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาวิญญาณที่แตกต่าง บางคู่กลับมา Union อย่างสมบูรณ์ ทั้งในระดับจิตวิญญาณและกายภาพ แต่บางคู่การ Union จะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่ถัดไป หรือในระดับพลังงานจิตเท่านั้น เพื่อเปิดทางให้พันธกิจดำเนินต่อไป ข้อที่ 4 ปัจจัยสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะกลับมาไหม แต่คือคุณเติบโตแค่ไหน Twin Flame Journey ไม่ใช่แค่เกมรอคอยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้เปลี่ยน แต่เป็นเส้นทางที่จักรวาลออกแบบมาเพื่อให้คุณกลับมารักตัวเอง ปลดปล่อยความกลัว และตื่นรู้ศักยภาพระดับจิตวิญญาณของคุณจริงๆ เมื่อคุณเติบโตพลังของคุณจะเปลี่ยนไทม์ไลน์ ไม่ว่าการ Union จะเกิดขึ้นในชาตินี้หรือไม่ คุณก็จะเข้าสู่ชีวิตใหม่ ที่ทรงพลังและงดงามกว่าที่เคยค่ะ 5. Union ที่แท้จริง เริ่มต้นจาก Union ภายใน ก่อนที่คุณจะ Union กับ Twin Flame ได้จริง คุณต้อง Union กับตัวตนของคุณเองได้ก่อน รวมแสงกับเงา รวมความเป็น Divine Feminine และ Divine Masculine ภายใน รวมกับความรักแบบไม่มีเงื่อนไข เข้ากับความมั่นคงภายในตัวตน เพราะการ Union ที่แท้จริงไม่ใช่การได้ใครมา แต่มันคือการเป็นหนึ่งกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ และจักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา 6. สรุป Twin Flame ทุกคู่มีศักยภาพจะ Union แต่ไม่ใช่ทุกคู่ที่จะ Union ในชาตินี้ ศักยภาพคือมีความแน่นอน เพราะคุณทั้งคู่ถูกสร้างมาเป็น MirrorSoul ค่ะ ความเป็นจริงขึ้นอยู่กับบทเรียน การเติบโต เสรีเจตจำนง และ Divine Timing ดังนั้นอย่าเอา Union มาเป็นเงื่อนไขของความสุข ให้เส้นทางนี้เป็นเครื่องมือปลุกชีวิต ปลุกพลังของคุณ แล้วจักรวาลจะพาคุณไปยังจุดที่เหมาะสมเสมอ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณยังไม่ได้ Union ในชาตินี้ หลายคนมักถามว่า Twin Flame มีพลังเชื่อมโยงกันลึกขนาดนั้น ถ้าเป็นกระจกวิญญาณของกันและกันจริง แล้วทำไมบางคู่ถึงไม่ได้ Union กันเสียที คำตอบนี้ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีขาวไม่มีดำค่ะ แต่ในปัจจัยเหตุต่างๆที่ซ่อนอยู่ ทั้งในระดับจิตวิญญาณหรือ soul level และโลกความจริงเป็น 3D level วันนี้นะคะเราจะมาค่อยๆคลี่แต่ละชั้นออกมาอย่างตรงไปตรงมาก็แล้วกันค่ะ ข้อที่ 1 ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ตื่นรู้แบบเต็มที่ ในเส้นทางของ Twin Flame มักมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตื่นก่อน ซึ่งโดยมากแล้วจะเป็น Divine Feminine หรือ DF ของเรานั่นแหละค่ะ ส่วน Divine Masculine หรือ DM จะถูกพลังนี้เขย่าอย่างแรง แล้วมักเกิดการต่อต้าน หนี หรือปิดตัวเพราะยังไม่พร้อมเผชิญเงาภายในของตัวเองค่ะ นี่คือเหตุผลหลักๆ อันดับต้นๆที่ Union ยังไม่เกิด ฝ่ายหนึ่งยังไม่ยอมเผชิญบาดแผลภายใน วงจร Runner Chaser ยังเกิดซ้ำ แม้พลังจะเชื่อมกันแต่เส้นเวลาไทม์ไลน์จะไม่ตรงกันค่ะ จุดนี้การบังคับไม่ช่วยเลย มีเพียง Divine Timing และการเติบโตของเขาเองเท่านั้นที่จะเปิดประตู Union ได้จริง ข้อที่ 2 บาดแผลภายใน และกรรมเก่ายังไม่ถูกรักษาหรือ karmic pattern นั่นแหละค่ะ Twin Flame คือกระจกเงาวิญญาณ คุณจะสะท้อนบาดแผลที่ลึกที่สุดของกันและกันโดยอัตโนมัติ ถ้ายังมีบาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเช่น ความกลัวการถูกทอดทิ้ง ความไม่มั่นคงในคุณค่า พันธกรรมเก่าจากความสัมพันธ์ Union ก็อาจจะยังไม่เกิด เพราะพลังที่สะท้อนกันยังเป็นพลังเงาที่ไม่ใช่พลังรักบริสุทธิ์ค่ะ หลายครั้งการแยกออกจากกัน หรือ separation คือเวทีบังคับ ให้ทั้งคู่กลับมาเยียวยาตัวเอง จักรวาลไม่ได้ลงโทษแต่เตรียมทั้งสองให้พร้อมจริงๆ ก่อนจะรวมกัน และ 3 Divine Timing ที่ยังมาไม่ถึง ไม่ว่าคุณจะตื่นรู้แล้ว ไม่ว่าเขาจะเริ่มเปิดหัวใจบ้างแล้ว แต่ถ้าจังหวะของจักรวาล Divine Timing ยังไม่มาถึง Union ก็ยังไม่เกิดค่ะ Divine Timing มักเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับหลายสิ่งเช่น วงจรชีวิตของแต่ละคนนะคะ Life Cycle บทเรียนที่ต้องเรียนรู้ก่อน ภารกิจที่ต้องทำภารกิจเดี่ยวก่อนหรือ Solo Mission การเรียงไทม์ไลน์ของคนรอบข้าง ครอบครัวงานและก็พันธกรรมนะคะ มันเหมือนการเต้นรำที่จักรวาลเป็นคนบรรเลงเพลงจังหวะ คุณไม่สามารถเร่งเพลงให้เร็วขึ้นได้ แต่คุณสามารถฝึกเต้นไปพร้อมกันได้เสมอค่ะ ข้อที่ 4 เสรีเจตจำนงหรือ free will ของแต่ละฝ่าย นี่คือจุดสำคัญที่หลายคนมักมองข้ามไปค่ะ แม้เส้นทาง Twin Flame จะมีแรงดึงดูดจาก soul contract สัญญาระดับจิตวิญญาณ แต่มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกอยู่เสมอ บางคนเลือกที่จะไม่เดินบนเส้นทางตื่นรู้ในชาตินี้ บางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงมากเกินไป บางคนผูกพันธะกับคนอื่น แล้วตัดสินใจไม่เปิดใจอีก จักรวาลไม่บังคับ Twin Flame ให้ union เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อทั้งสองเลือก เดินเข้าหากันอย่างอิสระเต็มที่เท่านั้น ข้อที่ 5 Soul Contract ของบางคู่ไม่ได้กำหนดให้ union ในชาตินี้ Twin Flame ไม่ใช่ทุกคู่จะต้องมารวมกันในทุกชาติค่ะ บางคู่ถูกออกแบบมาเพื่อปลุกให้ตื่น เพื่อกระตุ้นบาดแผลเก่า เพื่อทำให้คุณเติบโตนั่นแหละค่ะ เปิดประตูให้พันธกิจทางจิตวิญญาณเริ่มทำงาน แล้วแยกย้ายกันไปทำภารกิจของตัวเอง นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของใครเลย แต่มันคือจุดประสงค์ที่สูงกว่า Higher Purpose ของสัญญาวิญญาณคู่นั้น บางครั้ง union จริงๆ จะเกิดในชาติหน้าหรือในระดับพลังงาน ไม่ใช่ในระดับกายภาพค่ะ ข้อที่ 6 เพราะ union ที่แท้จริงเริ่มจากภายในไม่ใช่จากเขา ปัจจัยสุดท้ายที่ลึกที่สุด Twin Flame Journey ไม่ใช่การไล่ตามคนรัก แต่คือการกลับบ้านในหัวใจตัวเอง หากคุณยังไม่ Union ภายใน Inner Union หากคุณยังไม่ Union ภายใน Inner Union คุณจะเฝ้ารอการเติมเต็มจากอีกฝ่ายอยู่เสมอ และจักรวาลจะยังไม่เปิดประตู Union ภายนอกออกให้ แต่เมื่อคุณรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข มั่นคงในพลังงานของตัวเอง ปลดพันธะเก่า และยืนอยู่ในเส้นทางพันธกิจได้ นั่นคือจุดที่พลังงาน Union เริ่มเป็นจริงจากภายใน และจักรวาลจะสะท้อนความจริงนั้นกลับมาอย่างงดงามค่ะ การไม่ได้ Union ไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือจังหวะที่จักรวาลจัดเรียงเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเติบโต และไม่ว่าการ Union จะเกิดขึ้นหรือไม่ เส้นทางนี้จะพาคุณกลับไปหาตัวตนที่แท้จริงเสมอ Twin Flame Journey ไม่ใช่เรื่องของเขาจะกลับมาไหม แต่คือคุณจะกลายเป็นใครบนเส้นทางนี้ต่างหากค่ะ และต่อมานะคะ ระหว่างที่คุณกำลัง คิดว่าคุณจะได้ Union ไหม กันมีวิธีการของผู้ที่ตื่นรู้ก่อน ไม่ว่าผู้ที่ตื่นรู้ที่มาฟังเนี่ยจะเป็นฝ่าย DF หรือ DM แต่ส่วนใหญ่ฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อนจะเป็นพลังงานฝ่ายหญิงหรือฝ่าย DF นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็มาฟังกันได้และให้คุณปฏิบัติตามนะคะทุกคน การเข้าภารกิจของฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อน ในเส้นทาง Twin Flame มักมีฝ่ายหนึ่งที่ตื่นรู้ก่อนเสมอ เราเรียกว่า Awakened Twin และช่วงเวลานี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของทั้งคู่ เมื่อฝ่ายนี้เริ่มตื่น เขาจะเริ่มมองเห็นความจริงที่ลึกขึ้นกว่าเดิม เริ่มเข้าใจความเชื่อมโยงเหนือเหตุผลระหว่างเขากับอีกฝ่าย และรู้โดยสัญชาตญาณว่า นี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ธรรมดาอีกต่อไป จากจุดนี้พลังงานเริ่มผลักดัน ให้เขาเข้าสู่ภารกิจวิญญาณหรือ Soul Mission ไม่ใช่เพราะเขาอยากหนีจากความรัก แต่เพราะจักรวาลอยากบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องยืนในพลังของตัวเอง การเข้าภารกิจคือช่วงที่ เขาเริ่มโฟกัสการเยียวยาภายใน พัฒนาเส้นทางของชีวิตของตัวเอง และเริ่มเป็นผู้นำทาง Life Leader อย่างไม่รู้ตัว และเชื่อไหม นี่คือจุดที่ไทม์ไลน์ของทั้งคู่ เริ่มจัดเรียงใหม่ เพราะพลังของคนที่ตื่นก่อนจะเปิดประตู ให้คู่ของเขาเริ่มขยับตามแบบเงียบๆ ดังนั้นถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อน อย่ารอให้อีกฝ่ายเปลี่ยน จงเดินเข้าสู่ภารกิจอย่างสง่างาม เพราะนั่นแหละ คือจุดที่พลังของคุณเริ่มเปลี่ยนโลก มาเข้าภารกิจกันนะคะ DF คุณจะรู้ว่าการ Union กับตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ไม่ใช่การรอใครกลับมา และกันก็มีของฝากมาให้คุณด้วยนะคะ เป็น affirmation แบบเบาๆ คุณสามารถเปิดฟังในทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการ การ confirm เรื่องของการ union ซึ่งตรงนี้กันก็อยากให้คุณทำความเข้าใจนะคะว่าเราจะได้ union ในชาตินี้หรือไม่ได้ union ในชาตินี้มันอยู่ที่ soul contract ของเราอยู่ที่ free will ของเราและเขาด้วย แต่ถ้าคุณได้ union กับตัวเองเมื่อไหร่ คุณจะค้นพบอะไรบางอย่าง ขอให้คลิปเสียงนี้ที่คุณจะได้ยิน เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นแสงนำทางของคุณ ยามที่คุณต้องการคำตอบค่ะ ไม่ว่าการ union จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฉันเชื่อว่าจักรวาลมีจังหวะที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน ฉันรู้ว่าไม่เคยเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพัง ฉันได้รับการนำทางและปกป้องจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวฉันเสมอ ความรักที่แท้จริงกำลังพาฉันไปยังจุดที่เหมาะสมที่สุด ฉันเปิดใจให้กับ Divine Timing อย่างสงบและมั่นใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังนำพาฉันไปใกล้ Union มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันปล่อยความกลัวและเลือกเชื่อในเส้นทางที่จักรวาลวางไว้ ฉันเติบโต แข็งแกร่ง และสง่างามขึ้นทุกวันบนเส้นทางนี้ ฉันเชื่อมั่นในพลังของสายสัมพันธ์วิญญาณของเรา ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน ฉันไว้วางใจว่าจักรวาลรู้จังหวะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเรา ความรักนี้บริสุทธิ์เกินกว่าระยะทางและเวลา ฉันเลือกเยียวยาแทนความกลัว ฉันกำลังกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงในทุกย่างก้าว ฉันคือผู้ร่วมสร้างกับจักรวาลอย่างงดงาม ฉันไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตรงเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันรู้ว่าการแยกจากไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือขั้นตอนของการเติบโต ฉันขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกบทเรียนที่นำมาถึงฉันในวันนี้ ฉันปลดปล่อยความยึดติด และโอบรับความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันเลือกที่จะรักอย่างสงบไม่ใช่รักด้วยความกลัว ฉันเชื่อมโยงกับเขาผ่านพลังบริสุทธิ์เสมอ แม้ในความเงียบ ฉันเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกวัน พลังรักของเรากำลังจัดเรียงไทม์ไลน์อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันอนุญาตให้ตัวเองพักใจ วางใจ และยิ้มให้กับกระบวนการนี้ ฉันยืนหยัดในพลังของตัวเองอย่างสง่างามและมั่นคง ฉันคือผู้นำทางแสงในเส้นทางของเรา ฉันรู้ว่าจักรวาลกำลังทำงานเบื้องหลัง เพื่อ union ของเราเสมอ ฉันยอมรับว่าเส้นทางนี้ศักดิ์สิทธิ์ และฉันได้รับเกียรติให้เดินอยู่บนมัน ฉันเปิดใจยอมรับความรักในทุกรูปแบบ โดยไม่ต้องปิดกั้นพลังแห่งปาฏิหาริย์ ฉันเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่า รักแท้ จะพาเรามาพบกันในเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าการ Union จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฉันเชื่อว่าจักรวาลมีจังหวะที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน ฉันรู้ว่าไม่เคยเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพัง ฉันได้รับการนำทางและปกป้องจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวฉันเสมอ ความรักที่แท้จริงกำลังพาฉันไปยังจุดที่เหมาะสมที่สุด ฉันเปิดใจให้กับ Divine Timing อย่างสงบและมั่นใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังนำพาฉันไปใกล้ Union มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันปล่อยความกลัวและเลือกเชื่อในเส้นทางที่จักรวาลวางไว้ ฉันเติบโต แข็งแกร่ง และสง่างามขึ้นทุกวันบนเส้นทางนี้ ฉันเชื่อมั่นในพลังของสายสัมพันธ์วิญญาณของเรา ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน ฉันไว้วางใจว่าจักรวาลรู้จังหวะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเรา ความรักนี้บริสุทธิ์เกินกว่าระยะทางและเวลา ฉันเลือกเยียวยาแทนความกลัว ฉันกำลังกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงในทุกย่างก้าว ฉันคือผู้ร่วมสร้างกับจักรวาลอย่างงดงาม ฉันไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตรงเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันรู้ว่าการแยกจากไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือขั้นตอนของการเติบโต ฉันขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกบทเรียนที่นำมาถึงฉันในวันนี้ ฉันปลดปล่อยความยึดติด และโอบรับความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันเลือกที่จะรักอย่างสงบไม่ใช่รักด้วยความกลัว ฉันเชื่อมโยงกับเขาผ่านพลังบริสุทธิ์เสมอ แม้ในความเงียบ ฉันเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกวัน พลังรักของเรากำลังจัดเรียงไทม์ไลน์อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันอนุญาตให้ตัวเองพักใจ วางใจ และยิ้มให้กับกระบวนการนี้ ฉันยืนหยัดในพลังของตัวเองอย่างสง่างามและมั่นคง ฉันคือผู้นำทางแสงในเส้นทางของเรา ฉันรู้ว่าจักรวาลกำลังทำงานเบื้องหลัง เพื่อ union ของเราเสมอ ฉันยอมรับว่าเส้นทางนี้ศักดิ์สิทธิ์ และฉันได้รับเกียรติให้เดินอยู่บนมัน ฉันเปิดใจยอมรับความรักในทุกรูปแบบ โดยไม่ต้องปิดกั้นพลังแห่งปาฏิหาริย์ ฉันเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่า รักแท้ จะพาเรามาพบกันในเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าการ Union จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฉันเชื่อว่าจักรวาลมีจังหวะที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน ฉันรู้ว่าไม่เคยเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพัง ฉันได้รับการนำทางและปกป้องจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวฉันเสมอ ความรักที่แท้จริงกำลังพาฉันไปยังจุดที่เหมาะสมที่สุด ฉันเปิดใจให้กับ Divine Timing อย่างสงบและมั่นใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังนำพาฉันไปใกล้ Union มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันปล่อยความกลัวและเลือกเชื่อในเส้นทางที่จักรวาลวางไว้ ฉันเติบโต แข็งแกร่ง และสง่างามขึ้นทุกวันบนเส้นทางนี้ ฉันเชื่อมั่นในพลังของสายสัมพันธ์วิญญาณของเรา ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน ฉันไว้วางใจว่าจักรวาลรู้จังหวะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเรา ความรักนี้บริสุทธิ์เกินกว่าระยะทางและเวลา ฉันเลือกเยียวยาแทนความกลัว ฉันกำลังกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงในทุกย่างก้าว ฉันคือผู้ร่วมสร้างกับจักรวาลอย่างงดงาม ฉันไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตรงเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันรู้ว่าการแยกจากไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือขั้นตอนของการเติบโต ฉันขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกบทเรียนที่นำมาถึงฉันในวันนี้ ฉันปลดปล่อยความยึดติด และโอบรับความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันเลือกที่จะรักอย่างสงบไม่ใช่รักด้วยความกลัว ฉันเชื่อมโยงกับเขาผ่านพลังบริสุทธิ์เสมอ แม้ในความเงียบ ฉันเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกวัน พลังรักของเรากำลังจัดเรียงไทม์ไลน์อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันอนุญาตให้ตัวเองพักใจ วางใจ และยิ้มให้กับกระบวนการนี้ ฉันยืนหยัดในพลังของตัวเองอย่างสง่างามและมั่นคง ฉันคือผู้นำทางแสงในเส้นทางของเรา ฉันรู้ว่าจักรวาลกำลังทำงานเบื้องหลัง เพื่อ union ของเราเสมอ ฉันยอมรับว่าเส้นทางนี้ศักดิ์สิทธิ์ และฉันได้รับเกียรติให้เดินอยู่บนมัน ฉันเปิดใจยอมรับความรักในทุกรูปแบบ โดยไม่ต้องปิดกั้นพลังแห่งปาฏิหาริย์ ฉันเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่า รักแท้ จะพาเรามาพบกันในเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าการ Union จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฉันเชื่อว่าจักรวาลมีจังหวะที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉัน ฉันรู้ว่าไม่เคยเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพัง ฉันได้รับการนำทางและปกป้องจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวฉันเสมอ ความรักที่แท้จริงกำลังพาฉันไปยังจุดที่เหมาะสมที่สุด ฉันเปิดใจให้กับ Divine Timing อย่างสงบและมั่นใจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังนำพาฉันไปใกล้ Union มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันปล่อยความกลัวและเลือกเชื่อในเส้นทางที่จักรวาลวางไว้ ฉันเติบโต แข็งแกร่ง และสง่างามขึ้นทุกวันบนเส้นทางนี้ ฉันเชื่อมั่นในพลังของสายสัมพันธ์วิญญาณของเรา ฉันเป็นพลังแห่งความรักที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน ฉันไว้วางใจว่าจักรวาลรู้จังหวะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเรา ความรักนี้บริสุทธิ์